สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ สิบสี่ เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับแนวทาง นิเคอิเช้า vip กับนิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณมาวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับว่า เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็มาดูนิเคอิเช้า vip นะครับนิเคอิเช้า vip ก็ผลออก สี่สองศูนย์สามศูนย์ นะครับวันนี้เลข เด่นผมหลุดนะครับ เด่นหลุด ส่วนชุดวิน ใครนำไปวินก็ถือว่าเข้าที่สองศูนย์มามาตรงๆเลยนะครับชุดวิน แต่เลขเด่นวิ่งโลดหลุดนะครับ ตัวประกบมันมาด้วยกัน สองศูนย์ห้า นะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะบ่าย vip ออก เก้าเก้าห้าสองห้า วันนี้เลขเด่นหลุดเหมือนกัน แต่ชุดวินเข้านะครับ เก้าห้าห้าเก้า ครับสำหรับท่านที่ใช้ชุดวินเนาะส่วนท่านที่วิ่งโลดนะครับ ผมก็ต้องกราบขอโทษ ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็ถือว่าเลขเด่นมันหลุดนะครับ จบเรามาดูวินพิเศษนะครับวินพิเศษก็ใครนำไปวินก็ถือว่าเข้า มาทั้งสองแนวทางเลยนะครับชุดวินพิเศษ นะครับผมก็พูดเน้นย้ำ นะครับว่าบางทีนะครับแนวทางที่ลงให้นะครับ มันจะสลับกันออกนะครับฉะนั้นถ้าท่านอยากจะเล่นวินทั้งสองแนวทางนะครับก็ให้เล่นชุดข้างล่างแล้วก็นำไปใช้ นิเคเช้าปก นะครับบ่ายปกได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมว่านิเคเช้า ปกน่าจะเข้าสามศูนย์นะสามศูนย์ สามศูนย์บนนะครับปก แต่มันออกนิเคอีเช้าออกสามศูนย์ล่างนะครับ มาดูชุดวินเนาะชุดวินมีไหมครับสองศูนย์สามศูนย์ ก็มีสามศูนย์เนาะมาตรงๆนะครับ สำหรับชุดวินพิเศษ แล้วก็เก้าห้าก็เข้าตรงๆเนาะใครวิน นะครับก็เข้าที่เก้าห้า นะครับนี่ครับ เก้าห้าสามศูนย์ สองแนวทางนะครับ วินข้างบนก็เข้า วินตัวไหนเข้าหมดเลยตอนวันนี้นะครับ สำหรับท่านที่ใช้ชุดวินเนาะส่วนท่านที่วิ่งลูดก็ต้องหลุดนะครับก็ต้องขอโทษท่านด้วยนะครับหลุดเลยนะครับ เนี่ยผมให้สามกับศูนย์ไปออกนู่นนะ ให้เก้ากับหกเก้ามาออกนี่ สลับกัน ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางในวันที่ สิบห้านะครับ วันนี้วันที่สิบห้าเดือนสองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางนิเคเช้า vip กับนิเคบ่าย vip นะครับ เรามาดูนิเคเช้านิเคเช้าวันนี้ผมให้ วันนี้ผมให้ที่สี่กับหกนะครับ แต่จุดวินนะครับ สี่หก สองศูนย์ สองศูนย์เจ็ด นะครับสี่หกสองศูนย์เจ็ดนะครับส่วนเลขเด่น ก็เขียนให้สองตัวเนาะตามจริงผมเน้นในที่สี่นะครับเน้นในที่เลขสี่ก็เขียนให้สองตัวเนาะสี่กับหก ก็จับเลขสี่ตัวเดียวนะครับก็สี่ สอง สี่ ศูนย์ ไล่เลยนะครับ สี่ หก สี่ สอง สี่ ศูนย์ แล้วก็สี่ เจ็ด สามตัวจับให้ชุดเดียวนะครับ เจ็ด สี่ ศูนย์ หรือจะสอง ศูนย์ เจ็ดก็ได้เนาะติดอีกตัวหนึ่งนะครับเผื่อตัวประกบมันมาด้วยกัน นะครับสองศูนย์เจ็ด ก็ได้ชุดนี้นะครับ ตามว่าวันนี้ผมเน้นให้ ชุดไหน วันนี้ผมเน้นให้สี่ หกกับสี่ ศูนย์ ตามจริงผมชอบสี่ ศูนย์เนาะเอาตัวเดียวเนาะ สี่ ศูนย์ตัวรองก็สี่ หกนะครับ คือเลขเด่นมาด้วยกัน ก็ไปกันต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip วันนี้ชุดวิน ชุดวินก็ได้เหมือนเดิม นะครับได้เลขเด่น ตัวเดิม คือผลที่อ อกนะครับเก้าห้าได้เลขเด่นที่เก้าห้า เก้าห้าหกเจ็ดศูนย์ ส่วนเลขเด่น ก็ได้เก้ากับห้า กับเก้ากับห้า วันนี้ตัวที่ผมเน้นนะครับผมเน้นในที่เลขเก้านะครับ เน้นไปที่เลขเก้า ก็จับได้เหมือนเดิม ชุดเดิมก่อนเนาะเผื่อออกตัวเก่านะครับ เลขเด่นมาด้วยกันก็คือเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ ส่วนท่านใดไม่ชอบเลขเก้าก็จับที่เลขห้านะครับหรือจับเอาในชุดวินก็ได้นะครับชอบตัวไหนก็เลือกจับเอาเลยนะครับในชุดวิน สี่หกสี่เก้าระวังนะครับ สี่หกสี่เก้า ส่วนสามตัวนะครับสามตัวผมจับให้ จะไปที่สองเจ็ดศูนย์เอ้ย สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้า สองเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกตัวชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดเก้าศูนย์ ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นให้ที่เก้าเจ็ดนะครับ ก็จะลืมเลขเด่นอีกตัวเนาะตัวที่ผมเน้นอย่างเงี้ย ถ้าท่านเล่น หกสี่แต่ท่านจะเพิ่มเติมก็ เล่นหกก็ท่านก็เล่นระวังหกศูนย์เน้นๆไปเลยนะครับ สี่ศูนย์หกศูนย์ เก้าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ตัวที่ผมเน้น กับเรามาดูชุดวินพิเศษเนาะเขียนข้างหลังเขียนผมเขียนไว้ตรงนี้เนาะวินพิเศษ ก็เอาไปใช้ได้ทั้งสี่แนวทางนะครับ ครับก็ของนิเคอินะครับแต่ว่าผมจัดเป็นชุดวินพิเศษให้นะครับก็สามารถเอาไปวินได้ทั้งสี่แนวทางนะครับ ตั้งแต่นิเคเช้า V นิเช้า A นิเคหก นิเคบ่าย vip แล้วก็ นิเคบ่ายหกนะครับก็สามารถเอาไปวินได้นะครับทั้งสี่แนวทางเลยชุดวินพิเศษชุดนี้นะครับ เรามาดู ชุดวินนะครับเลขสี่ สี่หกนะครับเลขเด่น เก้าห้า นะครับสำหรับเลขกำลังวัน วันเสาร์ได้เจ็ดกับศูนย์นะครับได้เจ็ดกับศูนย์จับติดเจ็ดติดศูนย์อยู่นะครับ ฉะนั้น ตัวที่น่าเลือกเนาะมันติดเก้า เก้ามีแล้ว ฉะนั้นผมเอาตัวตัวเน้นเนาะนะครับห้าผมตัดห้าออก ให้เป็นศูนย์แล้วกันเนาะ นะครับเป็นศูนย์ ศูนย์เจ็ด นะครับก็แค่นี้เนาะนะครับ ก็ใส่เลขกำลังวันไปนะครับเจ็ดกับศูนย์ นะครับก็เอาไปวินได้ทุกเนี่ย ไปวินได้นะครับ สี่หกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เอาไปวินได้ทั้งสี่แนวทางนะครับสำหรับนิเคนะครับใช้ได้แค่นิเคนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบห้า เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ